สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 20 นะคะ วันนี้เรามาดู มาเบิ่งว่าพ่อบ้านเฮ็ดหยังนางแจ๋วทำอะไรคะวันนี้ รายงานตัวค่ะทำอะไรคะ
ซักผ้า
ซักผ้ามีค่าแรงบ่มื้อนี้
นี่ซอยห่าง
ซอยห่าง
อืม
ก้อยจานหนึ่งเนาะ
อืม
จ้ะนี่หน้าที่ของคนพี่น้องเพิ่นเป็นคนใส่แรงงาน
ร้อยเลือด
แบ่งหน้าที่กันค่ะบ่แม่นว่าซักผ้าเป็นเฉพาะหน้าที่แม่หญิงเด้อผู้ชายก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน
สักพักโควิดมานี่ครับ อันเฮ็ดทุกอย่างครับ <laughs> เพื่อหารายได้ ครองชีพ
ออกจาก ปลูกต้นไม้แล้วก็สิมาซักผ้าล้างจานล้างรถ หน้าที่ของเมียก็คือทำงาน ทำบัญชี แบ่งกันค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บ่แม่นสร้างภาพเด้พี่น้อง อันนี้คือหน้าที่ของเขาจริงๆค่ะ เพราะว่าเราสมองบ่ดี เรา <laughs> ต้องใช้แรงงาน เมียสมองดีเมียก็ต้องทำงานนะคะ เฮ็ดเกี่ยวกับบัญชีเฮ็ดเกี่ยวกับทุกอย่างอะค่ะ เกี่ยวกับงานที่ทำ
มันบ่แม่นจั่งซั้นครับ อันนี้คือ เก็บประสบการณ์ครับ
ทำไม
เพื่ออนาคตข้างหน้าเราอย่าให้เกิดแบบนี้ขึ้น
วันนี้คุณโดนบังคับไหมหรือว่าคุณเต็มใจทำ
<laughs> อันนี้คือเป็นประสบการณ์ เพื่อโอกาสวันข้างหน้าเราจะ
ไม่มีงานทำเราต้องไป
ไม่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าต่อไปเราไม่มีงานทำเราก็สามารถไปเป็นแม่บ้านซักผ้าได้ใช่ไหม แม่นบ่
ถูกต้องแล้วครับ
ดีแล้วล่ะเฒ่าเอ้ยฮักเมียต้องซักผ้าให้ลูกให้เมียดีแล้ว ดีแล้ว นี่ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อของเราอยู่จั่งซี้ล่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ